ทำการแยก แล้วก็แช่ไว้กินสองมื้อสองมื้อเที่ยงกับเย็น นี่อันนี้ก็แยก แยกเอาไว้ทำเอาไว้ทำแคบหมู นี่ ยายทำแล้ววันนั้นที่ต้ม ที่ต้มกระดูกหมูยายเอาหนังมาต้มด้วย แล้วยายก็ เอามาตากไว้ ตากไว้อย่างนี้แหละ คือสูตรของยายไม่มีสูตร <laughs> ยายแบบว่าทำ เวลาต้มยายก็มาต้มแล้วก็นี่คือคลุก ต้มแล้วก็มาคลุกเอ่อน้ำส้มสายชูกับรสดี แล้วก็ตาก ยายก็ตากถามว่าตากกี่วันยายก็ตากทิ้งไว้อย่างนี้แหละเวลาอยากกินก็ค่อยเอาไปทอดแต่ว่า เพราะว่าเราเราตากในบ้านนะเนาะไม่ต้องกลัวแมงวงแมงวันทีนี้พอมันแห้ง มันแห้งปุ๊บเวลาอยากกินก็ไปทอดแค่พอกินเนาะถ้ายายทำไม่เยอะทำแค่นี้ แต่อันนี้นะ ก็เรามันเยอะยายก็จะแบ่งแช่แข็งไว้เนาะ แช่แข็งไว้เอาไว้มันจะถ้าเราทอดเยอะกินไม่ทันมันก็จะไม่กรอบมันจะเหม็นหืนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปแช่แข็งไว้ เวลาอยากกินก็เอามาทอดอืม เนี่ย ทำที่ร้านกินคนเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะนี่แหละ อันนั้นยายก็เอาไปแช่ไว้ มีคนถามว่ายายซื้อหนังหมูมาจากไหนเออ ยายไม่นี่แหละซื้อหมูมาอย่างนี้แล้วก็แบ่งไว้เนาะ อันนี้เมื่อวานทำเมื่อวาน นี่นะคะคลังอาหาร <laughs> เต็ม เต็มนะคะเอ้ยยังมี ยังมีเอ่อ กระต่ายกับแกะกับไก่เนาะ แต่ว่า ก็กินตามไปเรื่อยๆเลยเนาะเพื่อนๆนี่เต็มแล้วนะสามตู้ ตู้นี้เต็มอันนี้ของเก่ายังเหลืออยู่ของเก่าพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกผลไม้ ตู้นี้ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็น เนื้อไก่กับผลไม้ นะ ไก่ เชอรี่เปรี้ยว ไก่กับผลไม้ เต็ม นะ ส่วนตัวนี้ของยาย กุ้งปลาหมึก ปลา อะไรก็แล้วแต่ ใส่กรงใส่กรอก ของเรา แช่แข็งไว้อันนี้เพราะว่าเรา เนาะมันหมดอายุก็ไม่เป็นไรเราแช่แข็งไว้เรากิน ไม่ทันเนาะ จิ้งหรีดจิ้งหรีด <laughs> อันนี้ของเราตู้เรา เนาะ คลัง คลังอาหารพามาดูบ่อยแล้วเนาะอันนี้ ในนี้ก็มีนะนี่ แกงเขียวหวานแกงเลียง คนอ กะเพรานี่เดี๋ยวยายก็เอาลงเอาแช่แข็งหมดแล้วเนี่ย กินไม่ทันเนาะ นี่ ที่ทำปีนี้ อันนี้ปีก่อนนี่บรอกโคลีปีที่แล้วเยอะมากบรอกโคลีเนาะ กระเทียมดอง น้ำผึ้งฟันสิงโตดอกฟันสิงโต กะหล่ำม่วง มีหมดแหละ ก็อย่างที่ยายเล่าให้ฟังเนาะสีถ้าเป็นยายอยู่ไม่ไม่กลับเมืองไทยก็ โอ้โห ข้างบ้านก็ทำเยอะเขาอยู่นี่สี่เดือนนะส่วนมากบ้านนอกบ้านนอก ฝรั่งเขาก็จะทำแบบนี้แหละเพื่อนๆถ้าเขาปลูกผักไว้เขาไม่ทิ้งไม่ขว้างอะเนาะ ถนอมอาหารไว้ ขวดเก่ากินแล้วก็มาเก็บไว้แล้วก็ ปีหน้าค่อยทำใหม่ อันนี้ก็ซอสมะเขือเทศที่ทำวันนั้นองุ่นดอง นี่องุ่นดองของยาย โอ้เดี๋ยวพาไปดูน้ำแอปเปิลไซเดอร์จะครบปีแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน จะครบปีแล้วเพื่อนๆน้ำแอปเปิลไซเดอร์เดี๋ยวได้ทำของใหม่จม ปีนี้ยายไม่ได้ทำเยอะทำเยอะก็ใช้ไม่หมด ว้ายสวยเพื่อนๆ โอ้เป็นวุ้นเยอะเลย โอ้ วุ้นเยอะมากเลยเพื่อนๆนะแข็งเป๊กเลย นะไม่ใช่แข็งเป๊กนะอู้หนา หนามากเลยอะ อู้นี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์ ไป เดี๋ยวไปทำเอ่อไอ้นั่น เนื้อแดดเดียว เที่ยงแล้วทำอาหารให้พี่เมินก่อนนี่จะทำเอาไปนาบในกระทะเป็นสเต็กเนื้อตอนเย็นจะกินหมูสามชั้น ว้าย ส่วนอันนี้ยายจะทำ จะทำเนื้อแดดเดียว หั่นบางๆวันนี้แดดวันนี้พรุ่งนี้แดดดีมาเนี่ยยายจะอันนี้ให้พี่เมินก่อนกินกับมะเขือเทศง่ายๆ นะคะ ส่วนอันนี้สามชั้นยายจะหมักไว้ทอดตอนเย็น เนาะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวจะหั่นทำแดดเดียว นี่นะคะเสร็จแล้วของแฟนยายก็กินแค่นี้กับมันฝรั่งนะคะนี่ นี่นะคะ ยายจะทำเนื้อแดดเดียว หมัก หมักก็ไม่มีอะไรหรอกยายไม่เรื่องมาก แล้วตามใจชอบ ใส่ รสดีใส่ ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลหน่อย ง่ายๆ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันไปหน่อย คลุกเคล้า เอาไปตาก พริกไทย ยายไม่มีสูตร ยายก็เลยไม่บอก <laughs> กลัว กลัวเขาแย่งสูตร ทำตามใจชอบเลยแหละเพื่อนๆเอ้ย ยายไม่มีสูตรเนาะ มันก็อร่อยเองแหละ ถ้าอยากรู้มันอร่อยหรือไม่อร่อยก็เอานิดนึง ไปทอดชิมดูไปย่างในกระทะ รสชาติแบบไหน เราก็ปรุงเอาเพื่อนๆเนี่ยยายก็อย่างนี้แหละสูตรยาย แล้วยายก็ไปนั่งในกระทะเมื่อกี้ มาชิมขาดอะไรก็เติมเอา แค่นั้นแหละจบ มันก็จะได้รสชาติที่เราต้องการ ตากไว้แล้วนะคะ อยากตากมะเขือเทศแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ มันก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ มันยี่สิบกว่าเอง เนาะ นี่ไปทีนี้ยายก็จะไปกินข้าว วันนี้จะคั่วกาแฟให้พี่เหมินอีก กินข้าวก่อน ยาย ต้มสุกี้ที่เหลือเมื่อวาน นี่ใส่ผักเนาะ เอาหมูบดไว้เดี๋ยวจะรวนไว้ไว้ทำยำกินตอนเย็น อยากกินยำ เดี๋ยวตอนนี้ไม่ว่างทำสุกี้กินก่อน มาเพื่อน ยายขอกินก่อนเด้อนี่ อันนี้ยายเอาหมูสับใส่ลงไป ที่เหลือเมื่อวานสุกี้เหลือเมื่อวานนะคะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว ขอกินก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาคั่วกาแฟต่อ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรีดผ้าให้พี่หมื่นก่อน พรุ่งนี้ไปงานแต่งเนาะ พรุ่งนี้งานแต่งมะรืนนี้ เพื่อนชวนไปกินข้าวที่บ้านเขาเนาะ เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปรีดก่อน แล้วค่อยมาคั่วกาแฟ กาแฟคั่วทีก็โอ้ยสองสามชั่วโมงเพื่อนๆกว่าจะเสร็จ ต้องใจเย็นๆ เนี่ยลงมารีดในห้องใต้ดิน พี่หมื่นนะเฮ้ย เนี่ย ไอไอไอ เขาเรียกอะไรนะ แผ่น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โต๊ะรีดผ้าเนาะ เออ เอาลงมาไว้ในห้องใต้ดิน ยายก็รีดนิดหน่อยยายก็เลยโอ้ขี้เกียจ ขี้เกียจเออ เอาขึ้นไปข้างบนนะ เสื้อผ้าใหญ่ไม่รีดหรอกของใหญ่ใส่ไปอย่างนั้นเลย <laughs> ของยายไม่เคยรีดเลยเสื้อผ้ายาย ขี้เกียจ ขี้เกียจรีด ไม่ถนัดหรอกไองานประณีตประณีตแบบนี้ งานสวนถนัดยุใหญ่ ไองานอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถนัด เอาแค่ให้มัน ไม่ยับนิดหน่อยก็พอแล้ว ยายขอรีดก่อนเด้อ ไม่โชว์หรอกเพราะว่ามันรีดไม่ค่อยสวย <laughs> ยายเขาจะทำไส้กรอกเพื่อนๆ อันนี้ไส้กรอกตับบดใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน เออ ยายก็ปล่อยให้เขาทำไป ทีนี้ก็จะมาชั่งเครื่องปรุงให้เขานี่ แต่ชั่งมันน้อย <laughs> ก็เลยให้ใช้ยายมาชั่งให้ เนาะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วยายจะไปมาคั่วกาแฟวันนี้หมดเวลาแล้วไม่ได้เข้าสวน นี่นะคะ เลเบอร์วอส ไส้กรอกตับ ส่วนอันนี้เทวอส
Auch wieder viel zu viel wieder geworden.
เสร็จแล้วมาทีนี้เราก็มาคั่วกาแฟกัน วันนี้ทั้งวันไม่ได้อะไรเลย คั่วกาแฟก็ใช้เวลานานนะคั่วกาแฟกว่าจะไหม้ ต้องใจเย็นๆ อืมอันนี้ก็ เริ่มไหม้แล้วนะคะ ใจเย็นๆ ได้เวลากินข้าวเย็นอีกแล้วเพื่อนๆ คั่วกาแฟด้วย ผัดกับข้าวด้วย ผัดมันฝรั่ง ใส่ไอ้ไส้กรอกที่เหลือที่แฟนยายทำเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้เขา อืมก็เลยนี่ นะกาแฟก็ใกล้จะได้แล้วนี่ ยายจะบดนะคะเพื่อนๆ บดแค่ นิดหน่อยที่เหลือก็ค่อยบด บดแค่เอาไว้ ดื่มพรุ่งนี้ เพราะว่ามันหมด นี่นะคะ นี่ อือหือหอม หอมฟลุ้งไปทั่วห้องเลย นี่ก็มาใส่ขวดไว้ แต่ว่าบดไม่เยอะหรอก บดแค่พอ ชง ที่เหลือก็ใส่ขวดไว้ นะ มันจะได้หอมหอม นี่นะคะเพื่อน นี่เห็นไหมโอ้ นี่หมดเวลาไปทั้งวันจะสองทุ่มแล้วเพื่อนนี่เนื้อแดดเดียวไรมาแล้ว ทอดเนื้อแดดเดียวกิน เนาะ นี่ ปะแค่นี้แล้วเพื่อน เดี๋ยววันหลังตำส้มตำพาทอดกินเนาะวันนี้ยายขอทอดกิน กับข้าวเล่นๆก่อนเนาะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ก็เวลาครึ่งวัน เที่ยง บ่ายโมงบ่ายสองก็จะ เตรียมตัวอาบน้ำ ไปงาน แต่งนะคะ